หัวหน้าหัวหน้าเรามาทำอะไรที่นี่ เราจะมาจดข้อมูลฐานทัพมันหนึ่งหน่วย หน่วยวาดรูปฐานทัพมันว่าฐานทัพมันอัพเป็นยังไงมีสายเคเบิลตรงไหนมีสายชาร์จตรงไหนหน่วยที่สอง หน่วยอะไรเหรอ เออ <laughs> เสียงแกตลกอ่ะหน่วยที่สองคือหน่วย หน่วยหน่วยจดฐานทัพมันว่าฐานทัพมันอัปเกรดยังไงป้อมปืนมันทำมาจากอะไรจดสายเคเบิลว่าอยู่ตรงไหนฟันเฟืองทำยังไงระบบวงจรทำยังไง หน่วยหน่วยที่สามหน่วยที่สามคือหน่วยอะไรอ่ะ พี่คาวบอย ฉันไม่ใช่คาวบอยฉันคือนักสืบคาวบอยโอเคพี่นักสืบคาวบอย หน่วยที่สามคือหน่วยเออจดอัพว่าอาวุธฐานทัพมันอัปเกรดยังไง แบบอัปเกรดอะไรปืนนี้ทำมาจากอะไรอะไรเงี้ยไปเข้าไปในฐานทัพมันเกิดแล้วไม่กลัวพวกแอสโตอ่ะ ฉันสืบเวลามาแล้ว ว่าช่วงนี้มันจะไม่อยู่มันจะออกไปล่าตะเวนกันทั้งฐานทัพเลย โอ้ยเฮ้ยพี่หวาไปจังวะมามาจดข้อมูลมันไปวาดรูปเลยวาดรูป วาดรูปเลย เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นแอสโตผ่านไปอ่ะโอ้ไม่ใช่หรอกนายน่าจะตาฝาดเฉยๆแหละเพราะว่าเวลานี้มันจะออกไปลาดตระเวน เนี่ยเอาแฟลชไดรฟ์เข้าไปกรอกข้อมูล ตึ๊ดตึ๊ดอัพโหลดเสร็จแล้ว ประตูเปิดเองได้ไงวะ พี่ประตูเปิดเอง อันนี้ไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรอะมาพี่ไปหาที่แอบกันเถอะพี่ เพราะว่ามันอาจจะกลับมาแล้วก็ได้เพราะเมื่อกี้ผมเห็นฝาดฝาดตา ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีหรอก แอบหลังคอนเทนเนอร์เนี่ยแหละพี่อุ่นใจ โอเค เอ้ยพี่ลาดพี่ลาดเข้าไปล่าแมน โอ้ฉันมาตั้งนานแล้วพี่ทำภารกิจอะไรเหรอทำภารกิจโจทย์ว่าฐานทัพมันอัปเกรดยังไงอะสายเคเบิลอะไรอยู่ตรงไหนอัปเกรดยังไงทำยังไง อ๋อแล้วพี่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมทำเสร็จแล้วแล้วพี่นัดแล้วพี่นัดอะกับรัดกับรัดทีวีแมนให้รัดทีวีแมนไปหาเรื่องอัปเกรดอาวุธแล้วมันยังไม่มาเลยมันไปไหนวะ ฉันมาแล้ว แต่ตัวใหญ่เกินเดี๋ยวมันก็เห็นหรอกฉันก้มแล้วเนี่ยมันไม่เห็นหรอกมันตาถั่วแล้วมันยังไม่กลับมาด้วย โอเคเอ้ยพี่อาร์ทีวีแมนพี่ทำเออเอออัพไปจดอัปเกรดอาวุธเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วพี่ไปส่องฐานทัพมันมาว่ามันอัปเกรดอาวุธยังไงเสร็จแล้วแสดงว่าทุกคนทำเสร็จกันแล้วเนี่ยอ๋อใช่ใช่งั้นเราไปกันเลยเถอะไป อือ กระโดดตึก เฮ้ยนั่นมันแอสโตเฮ้ยทุกคนหลบเดี๋ยวฉันใช้โล่ให้เอง มานี่ยิงมาใส่โล่ฉัน พี่ยิงมันเลยยิงมันเลย นี่แน่นี่แน่ ไอ้ทุกคนหนีไปเลยหนีไปเลย ไอ้ทุกคนเดี๋ยวฉันช่วยเองหนีไปเลย เอ้ยมาต่อสู้กับฉันนี่มา เอ้ยพวกมันมาดักที่ฐานทัพเราแล้วอ่ะเอ้ยพวกมันมาที่ฐานทัพเราได้ยังไงพวกเรายึดครองฐานทัพมันไปแล้วยิงมาเลยไหม ลาทีวีแมนมันจะพุ่งมันจะยิงพวกเราแล้วรีบ warp เร็วโอเค warp แล้ว โอ๊ยฉันสู้มันไม่ไหวแล้วอ่ะเฮ้อเฮ้อทุกคน warp หนีกันไปแล้วสินะ น่าฉันไม่ทันแล้วสิเออ